เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับ LGR นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม BABYGROVE นะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะจะมีกิจกรรมมาให้เพื่อนเล่นนะสำหรับคนที่กดลิงก์ ref ต่อแอดไปนะคะ ก็จะมีตัวกล่อง Giveaway แจกให้เป็นจำนวน แปด กล่องนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นกล่องราคา สอง ทอนนะ ทุกคนก็รวมกันประมาณ สิบหก ทอนนะ แปด กล่อง ก็เพื่อนสามารถมาลุ้นรับได้เลยนะคะ โดยกิจกรรมเนี่ยแอดก็แปะไว้ใน Twitter แล้วนะ เอ่อสำหรับกล่องเพื่อนๆจะได้ตัว BABYGROVE นะ หนึ่งตัวไปฟรีๆเลยนะคะ ก็มารอลุ้นกันได้นะสำหรับเกมนี้นะ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีปัญหารายวันนะ แต่ว่าก็ยังสามารถดำเนินต่อไปได้นะเพื่อน อย่างเช่นที่เราเห็นตั้งแต่วันแรกๆก็คือถอนได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แล้วก็ถอนช้าบางคนก็ถอนเร็ว แล้วล่าสุดเมื่อวานก็มีในเรื่องของการผู้ถูกแฮ็กหรือว่าถูกโอนไปกระเป๋าต่างๆเยอะแยะนะ แล้วก็ไอตัวตรงนี้นะทุกคนกำลังขุดที่เราจะขึ้นแบบนี้เนาะ เวลาเรา refresh นะคะ มันจะ reset เป็นศูนย์เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวเคมนะคะ ตัวเคมเนี่ยก็ไม่วิ่ง รวมไปถึงถอนใช้เวลานานมากๆนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ปัญหารายวันอย่างน้อยเราก็มองในแง่ดีนะคะว่าตัวเกมเนี่ยมันเพิ่งเปิดมาได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะ อาจจะมีบั๊กบ้างหรือว่าไม่เสถียรบ้างนะ อาจจะมีช่องโหว่ให้พวกแฮกเกอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมาทำธุรกรรมที่มันไม่พึงประสงค์ก็ได้นะ อันนี้ก็คือมองในแง่ดี แต่ถ้ามองอีกแบบหนึ่งก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะ ว่าเกมแนวนี้มันเป็นเกมแนวซิ่งนะทุกคน ใครที่เข้ามาเล่นเนี่ย เพื่อนๆจะต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะคะ เพราะว่าเกมพวกนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะเปิดไปเรื่อยๆจนหมดพูไหม หรือว่าอยู่ๆก็จะหายไป อันนี้ก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะ ว่าจะตัดสินใจที่จะเข้ามาลงทุนหรือมาเล่นตัวเกมหรือเปล่านะคะสำหรับเงื่อนไขกิจกรรมก็มีไม่เยอะนะคะ เพื่อนประมาณ สาม ข้อหลักๆ อันดับแรกก็คือใครที่กดลิงก์ ref แอดนะ ก็จะสามารถมาลุ้นรับกล่องฟรีได้นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆนะคะ กดไลค์แล้วก็รีทวิตนะ จากนั้นก็ให้พิมพ์ user นะคะ เนื่องจากว่าเรานะคะจะเอา อตัวเนี่ยชื่อนะคะมาเช็คก่อนนะว่าได้กดมาจริงไหมนะคะ แล้วก็ในส่วนของอการ follow นะคะ ให้ follow ช่องของเรา แล้วก็ในส่วนของตัวเกมนะคะ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนะคะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเราได้ไปขอสปอนเซอร์มาจากตัวเกมนะคะ เขาก็มีมาแจกให้จำนวน แปด กล่องนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆจะเป็นคนโชคดีได้กล่องฟรีกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาถอนเลยแล้วกันนะคะ ตอนแรกกะว่าจะรอสักสองทอนนะคะ น่าจะไม่ทันแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราเคมเลยละกัน ชิป โอเคนะคะ โอ้ ได้ลุ้นนะ เคลมทีนึงได้ลุ้นนะ จะวิ่งไหม จริงๆเราแนะนำให้เพื่อนนะคะ มาถอนบ่อยๆนะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ได้มีเงื่อนไขขั้นต่ำในการถอนใช่ไหม เราก็เข้ามาถอนบ่อยๆ จะได้เอาทุนคืนมาก่อนนะทุกคน เราก็มาถอนบ่อยมากนะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือถอนเรื่อยๆเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของการถอนนะทุกคน อ่า เดี๋ยวถอนก่อนชิป แล้วก็ withdraw ไปเลยนะคะ สามจุดสามสาม ทอน นี่นะคะทุกคนก็คือเราถอนออกบ่อยมากนะ เพราะว่าอยากได้คืนทุนไวๆนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับการถอนเดี๋ยวรอเข้านะคะ สักพักเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้คนเข้ามาเล่นก็เยอะพอสมควรนะคะสำหรับไอตัวน้อง BABYGROVE นะ หรือว่า Baby T ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนนะคะที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เราก็แนะนำว่าให้เพื่อนนะคะ กดมุมบนขวานะ จะมีรูปตัว i อยู่นะคะ ให้เพื่อนๆไปศึกษาตัวเกมให้แน่ใจก่อนนะคะ ว่าอยากจะเล่นหรือว่าอยากจะเข้ามาลงทุนนะคะ เพราะว่าเพื่อนต้องตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนด้วยตนเองนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ user ของตัวเองด้วยนะ ไม่งั้นก็จะถูกตัดสิทธิ์นะคะ ถ้าสมมุติไม่ได้คอมเมนต์นะ ก็เมื่อกี้ลืมแจ้งข่าวนะคะสำหรับตัวเกมเนี่ย ตอนนี้นะคะ ในเรื่องของการถอนเงินนะสำหรับบางคนที่เชื่อมกระเป๋าแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นกระเป๋าตัวเองตรงเนี้ยเป็น Active ก็คือว่าเพื่อนๆสามารถถอนได้ปกตินะคะ แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลาในการถอนเนี่ยนานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เนื่องจาก transaction เนี่ยมีเยอะนะคะ ส่วนใครที่ขึ้นว่า unactive เนี่ย ก็เพื่อนๆต้องทำตามนี้นะ ก็คือเหมือนกระเป๋าเราไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าใครที่ไม่ได้ใช้ตัว Tonkeeper นะคะ ก็ให้ย้ายมาใช้ Tonkeeper นะ เพราะว่าในส่วนของตัว Ton Wallet เนี่ย น่าจะมีปัญหานะ เห็นเขาบอกเนี่ยว่าให้มาสร้างกระเป๋า Tonkeeper ใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ทำการฝากไป หนึ่งถึงสอง ทอนเนี่ยในการสร้างกระเป๋าแล้วก็ทำ transaction สัก สองสาม อันนะคะ เพื่อที่จะ verify ให้เป็นกระเป๋าที่ active มีการใช้งานอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของใครนะคะที่ติดปัญหาเรื่องต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบั๊กเรื่องเข้าเกมไม่ได้หรือว่าถอนขึ้น success ไม่ได้เงินอะไรแบบนี้นะ เพื่อนๆสามารถไปในส่วนของนี่ เขาจะมีตรงนี้นะ เป็น player support นะคะ จะเป็นห้องแบบนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องแบบนี้ ก็จะมีห้องให้เลือกนะคะ ว่าเป็นปัญหาในเรื่องไหนที่เราจะแจ้งนะคะ อย่างเช่นซื้อกล่อง ซื้อกล่องไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วแต่ไม่ได้รับกล่อง อ่ะเพื่อนๆก็มาแจ้งในห้องนี้ ถอนเงินขึ้น success แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เงินก็มาแจ้งห้องนี้อย่างนี้นะ แล้วก็ปัญหาอื่นๆเนี่ย สมมติว่าเจอบั๊กก็สามารถมาใน general ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ลิงก์เชิญนะคะที่ไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยก็มาแจ้งห้องนี้นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแจ้ง support ของตัวเกมนะคะ ก็ถือว่าเขาทำช่องทางให้เราแบบสะดวกอยู่นะสำหรับใครที่เจอปัญหานะคะ เพื่อนก็ลองไปส่งในห้องต่างๆดูนะคะ เพราะว่ามันน่าจะแก้ไขได้เร็วกว่าเราเอาไปคุยในห้อง General ทั่วไปนะคะ ประมาณนี้เลย ดังนั้นก็ฝากเพื่อนไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
My name is Chicky, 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 Chicky. My name is Cha Cha, Clap, Clap, Cha Cha Cha. Chicky, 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 Clap, Clap, Cha Cha Cha. Chicky, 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 Clap, Clap, Cha Cha Cha.
My name is Bom Bom Boom Boom Boom.